ถ้าพูดถึงชื่อหลุยส์ปาสเตอร์เนี่ยนะครับ ภาพที่ลอยขึ้นมาในหัวของพวกเราส่วนใหญ่เลยก็คงหนีไม่พ้นภาพของวีรบุรุษทางวิทยาศาสตร์ใช่ไหมครับ เป็นผู้ที่มีคุณูปการต่อมวลมนุษยชาติ เป็นบุคคลต้นแบบที่ได้รับการยกย่องไปทั่วโลกเลย ซึ่งภาพลักษณ์วีรบุรุษเนี่ยนะครับมันยิ่งชัดเจนขึ้นไปอีก จากคำสดุดีที่ทรงพลังมาก ๆ ในพิธีเปิดสถาบันปาสเตอร์เลย มันสะท้อนถึงการยอมรับนับถือแบบเป็นเอกฉันท์และไม่มีวันเสื่อมคลายจริง ๆ นี่แหละครับตำนานที่เราทุกคนรู้จักกันดี แต่เรื่องราวที่เราจะมาคุยกันวันนี้เนี่ย มันจะพาเราไปดูอีกด้านหนึ่งของตำนานนี้ครับ ใช่แล้วครับ เรากำลังจะพูดถึงวิทยาศาสตร์ส่วนตัวของหลุยส์ปาสเตอร์ แค่ชื่อก็คงทำให้หลายคนสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่า เอ๊ะ มันมีอะไรที่เรายังไม่รู้อีกหรอ เอาล่ะครับ หัวใจของเรื่องราวทั้งหมดที่เราจะมาเปิดเผยกันในวันนี้เนี่ย มันมาจากแหล่งข้อมูลที่ไม่เคยมีใครได้เห็นมาก่อนเลยครับ นั่นก็คือสมุดบันทึกการทดลองส่วนตัวของปาสเตอร์เอง มันคือเหมือนกับประวัติศาสตร์หน้าที่ถูกซ่อนเอาไว้มานานแสนนานเลยล่ะครับ ทีนี้ประเด็นหลักของเรื่องนี้เลยนะ มันคือการเปรียบเทียบภาพสองด้านที่มันต่างกันแบบสุดขั้วเลยครับ ด้านแรกเนี่ยเราเรียกว่า วิทยาศาสตร์สาธารณะ มันก็คือเรื่องราวฉบับทางการที่ถูกขัดเกลามาอย่างดีแล้ว ก่อนที่จะเผยแพร่ให้โลกได้รับรู้ ใช่เลยครับ ภาพที่เราเห็นกันตามสื่อสาธารณะเนี่ยมันคือภาพของชัยชนะที่เด็ดขาดชัดเจน ไม่มีข้อกังขา เป็นภาพลักษณ์ของฮีโร่ที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ แบบไร้ที่ติเลย แต่ในอีกด้านหนึ่งซึ่งเป็นด้านที่ตรงกันข้ามเลยนะครับ เรามีสิ่งที่เรียกว่าวิทยาศาสตร์ส่วนตัว นี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ๆ เบื้องหลัง มันเต็มไปด้วยความยุ่งเหยิง ความไม่แน่นอน แล้วก็ความเป็นมนุษย์มาก ๆ ที่ไม่ได้ถูกเอามาเล่าให้ใครฟัง ดูภาพนี้สิครับ นี่คือความแตกต่างที่เห็นได้แบบชัดๆเลย ด้านหนึ่งคือภาพลักษณ์ที่ดูสง่างามสำหรับสาธารณชนใช่ไหมครับ แต่อีกด้านหนึ่งคือความเป็นจริงที่ถูกจดไว้ในสมุดทดลองของเขาเอง มันเต็มไปด้วยร่องรอยของการทำงานจริง ๆ ความคิดจริง ๆ ที่เกิดขึ้นในตอนนั้น เพราะฉะนั้นเวลาที่เราพูดถึงวิทยาศาสตร์ส่วนตัวเนี่ยนะฮะให้ลองนึกภาพตามง่ายๆ มันก็คือบันทึกดิบๆ ที่ยังไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเลย เป็นเหมือนไดอารี่การทดลองที่เต็มไปด้วยความล้มเหลว การเปลี่ยนแผนกลางคัน ความคิดที่มันอาจจะดูแปลกๆ นอกกรอบ ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องพวกนี้เราแทบจะไม่มีทางได้เห็นในงานวิจัยที่ตีพิมพ์ออกมาเลย เอาละครับเรามาเริ่มที่กรณีศึกษาแรกกันเลยดีกว่า ซึ่งอันนี้เป็นหนึ่งในผลงานที่โด่งดังที่สุดของปาสเตอร์เลยนะครับ นั่นก็คือเรื่องของวัคซีนป้องกันโรคแอนแทรกซ์ เรื่องราวฉบับทางการของการทดลองที่ปูยีเลอเฟเนียนะครับ โอ้โห มันเหมือนกับตำนานแห่งชัยชนะเลย คือปาสเตอร์ประกาศการทดลองครั้งประวัติศาสตร์ต่อหน้าสาธารณชนเลยนะฮะ แล้วเขาก็บอกว่าเขาจะฉีดวัคซีนที่เตรียมจากการทำให้เชื้ออ่อนแอลงด้วยออกซิเจนเนี่ยให้กับแกะ ยี่สิบห้า ตัว แล้วผลที่ออกมาคืออะไรทราบไหมครับ แกะที่ได้รับวัคซีนรอดทุกตัว ในขณะที่แกะอีกกลุ่มที่ไม่ได้รับวัคซีนตายเรียบ โอ้โห เป็นความสำเร็จที่มันน่าทึ่งมากๆเลย แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ สมุดบันทึกของเขาเนี่ยดันไปเปิดเผยความลับที่แบบน่าตกใจมาก ในนั้นเขียนไว้ว่า วัคซีนที่ใช้ที่ปุยดี้เลฟอร์นั้น ที่จริงแล้วถูกเตรียมขึ้นโดยการใช้โพแทสเซียมไบโครเมต ซึ่งมันคือวิธีลดความรุนแรงของเชื้อด้วยสารเคมี ที่สำคัญคืออะไรทราบไหมครับ มันเป็นวิธีที่คู่แข่งของเขาเป็นคนพัฒนาขึ้นมา เป็นวิธีที่ปาสเตอร์เองเคยวิจารณ์อย่างหนักต่อหน้าสาธารณชนมาแล้วด้วยซ้ำ และนี่ครับ หน้ากระดาษจากสมุดบันทึกของเขาเอง มันคือหลักฐานที่ปฏิเสธไม่ได้เลย มันคือเครื่องยืนยันความแตกต่างแบบคนละเรื่อง ระหว่างเรื่องราวที่เขาเล่าให้คนอื่นฟัง กับความจริงที่มันเกิดขึ้นในห้องทดลองของเขา โอเคครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อที่กรณีศึกษาที่ สอง กันดีกว่า อันนี้นะครับบอกเลยว่าความเสี่ยงมันสูงขึ้นไปอีกระดับเลย นั่นคือการทดลองวัคซีนโรคพิษสุนัขบ้าในมนุษย์เป็นครั้งแรก เรื่องของโจเซฟไมสเตอร์นี่มันเป็นอะไรที่น่าทึ่ง แล้วก็บีบคั้นหัวใจมากครับ ลองนึกภาพตามนะฮะ เด็กผู้ชายอายุแค่ เก้า ขวบ ถูกสุนัขบ้ากัดมาแบบสาหัสเลย แล้วปาสเตอร์ก็ตัดสินใจเริ่มการรักษาที่ยังไม่เคยมีใครทำในมนุษย์มาก่อน เขาเริ่มฉีดเชื้อที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ เป็นเวลา สิบสาม วัน และเข็มสุดท้ายคือเชื้อที่รุนแรงที่สุด แล้วผลก็คือเด็กชายรอดชีวิตครับ พอได้ยินแบบเนี้ยคำถามที่มันผุดขึ้นมาในหัวทันทีเลยก็คือ สิ่งที่ปาสเตอร์ทำเนี่ยมันคือความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ หรือมันคือการเดิมพันที่แบบสิ้นหวังกันแน่ เพราะต้องไม่ลืมนะครับว่าในตอนนั้นเนี่ยประสิทธิภาพของวัคซีนในมนุษย์เนี่ยคือมันยังไม่เคยถูกพิสูจน์เลยแม้แต่ครั้งเดียว แล้วข้อมูลที่มันน่าตกใจมากๆเนี่ยมันมาจากผลการทดลองในสุนัขของปาสเตอร์เองครับ คือก่อนที่เขาจะตัดสินใจรักษาเด็กชายไมสเตอร์เนี่ยนะฮะเขาทดลองในสุนัขมาก่อน แล้วเขาพบว่าวัคซีนที่รุนแรงที่สุด ซึ่งเป็นแบบเดียวกับที่ใช้กับไมสเตอร์เนี่ยมีสุนัขรอดแค่ สิบเอ็ด ตัวจากทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ตัว นั่นมันคืออัตราการรอดแค่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เองนะครับ โอ้โห นี่คือความไม่แน่นอนที่มันมหาศาลมาก ที่ปาสเตอร์ต้องเอาชีวิตเด็กคนหนึ่งไปเดิมพันด้วย พอเราได้เห็นข้อมูลเบื้องลึกแบบนี้แล้วใช่ไหมครับ มันก็อาจจะถึงเวลาที่เราต้องกลับมามองมรดกของปาสเตอร์กันใหม่ นี่อาจจะเป็นการให้นิยามใหม่ของคำว่าความยิ่งใหญ่ไปเลยก็ได้ครับ เจลาวไกสันซึ่งเป็นผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ที่เปิดเผยเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยนะฮะเขาเสนอมุมมองที่น่าสนใจมาก เขาบอกว่าความยิ่งใหญ่ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันอาจจะไม่ได้วัดกันที่ความดีงามหรือความสมบูรณ์แบบไร้ที่ติเสมอไป แต่อยู่ที่อิทธิพล อยู่ที่ว่าแนวคิดของคนคนนั้น มันเปลี่ยนโลกได้มากแค่ไหนต่างหาก ซึ่งถ้าเราใช้เกณฑ์นี้ปาสเตอร์ก็ยังคงเป็นหนึ่งในนักวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอยู่ดี อย่างไม่มีข้อสงสัยเลยครับ ภาพเนี้ยมันเหมือนเป็นบทสรุปที่ทรงพลังมากเลยนะครับ มันสะท้อนการเปลี่ยนผ่านจากภาพจำเดิมๆของเราที่มองเขาเป็นแค่วีรบุรุษที่สมบูรณ์แบบ ไปสู่การมองเห็นบุคคลที่มีความซับซ้อน เป็นมนุษย์ธรรมดาที่มีทั้งด้านที่ถูกและผิด แต่ก็ยังเป็นบุคคลที่สำคัญมากๆในหน้าประวัติศาสตร์อย่างแท้จริง สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามที่น่าสนใจเอาไว้ให้ได้คิดตามกันนะครับว่า วีรบุรุษจำเป็นต้องสมบูรณ์แบบด้วยหรอ เพราะเรื่องราวของปาสเตอร์ในอีกแง่มุมหนึ่งเนี่ยมันทำให้เราต้องกลับมาคิดทบทวนกันใหม่เลยนะครับ ทั้งเรื่องของอัจฉริยภาพ การค้นพบครั้งสำคัญ และก็เรื่องราวที่เราเลือกที่จะเล่าขานเกี่ยวกับวีรบุรุษของเรา